ชัดเจนนะชาวเน็ตเปิดสาเหตุไร้เงาดาราหนุ่มดังร่วมเฟรมลูกเมีย ไร้ภาพคู่หวานชื่นหรือภาพครอบครัวพร้อมหน้าพร้อมตามานานแต่รักยังดี อยู่ด้วยกันปกติระหว่างคู่รักดาราดังหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยและเมเฟื่องอารมณ์ ซึ่งเราจะเห็นว่าภาพงานโรงเรียนของน้องมายูหรือไปเที่ยวที่ไหนจะเห็นแต่ภาพน้องมายูกับแม่เม ไร้เงาพ่อหนุ่มล่าสุดค่ำคืนวันลอยกระทงก็มีแต่ภาพคู่แม่เมและน้องมายู แต่งานนี้แม่เมไม่พลาดจะชี้แจงให้ทราบโดยทั่วกันสาเหตุไม่เห็นพ่อหนุ่มมาด้วย โดยโพสต์อินสตาแกรมส่วนตัว @เมฟูอังบอกว่าพามายูมาลอยกระทงค่ะปีนี้พามาโรงแรมเพนนินซูล่า @เทเปนินซูเลบางกอกเพราะติดใจมากี่ทีทีก็ดีงาม ทั้งอาหารทั้งบรรยากาศคุณพ่อทำงานมาไม่ได้นะคะเครื่องหมายสี่เหลี่ยมเทเปนินซูเลบางกอก